โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีทุกคนวัยรุ่นทุกคนด้วยครับผมสวัสดีครับวัยรุ่น <laughs> สวัสดีนะครับวัยรุ่น อาบน้ำกันหรือยังครับ เน่ายิบหายเลยสัตว์ <laughs> ปาเข้าเกมกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ทำการเสียเวลานะผมลิ้นพันนิดนึงก็ยังไม่ได้กินข้าวนะ <laughs> ปะ
คลิปนี้ไม่ต้องกลัวว่าเราจะขาดกำลังใจ เพราะว่ามีคนร้องเพลงให้กำลังใจเราอยู่ข้างๆ
เฮียกูขึ้นไปได้ปะ
ได้เดี๋ยวมึงต้องรอมันจอดอ่ะ
ตอนนี้ขึ้นไปไม่ได้อะ
ใช่ ต้องรอมันจอด
ป่านะ มาแล้ว ซึ่งกูมีปืนนะเว้ยแต่คือ
สวยกูก็ล่วง ยังยังยัง
กูยิงกูยิง
ยังไม่ได้แดกกูหรอก
กูยิงกูยิง กูยิงกูยิง ซ้ำซ้ำไอสัตว์กูซ้ำ กูซ้ำซ้ำกูซ้ำได้ธนูวะ ปืนที่เล่นคลิปแรกเลยกูจำได้เลยยิงหัวโคตรคมอะ ยิงธนูคมคม ไอ้เหี้ยเผื่อเพื่อนมันมาเก็บเหรียญ ของก็ไม่มี
จะลงจอดแล้ว
ลงจอดตรงไหนวะ
ไม่รู้เลย
ปาเข้าวงก่อน
เนี่ยมึงเห็นตรงที่เป็นกลมๆปะ
เฮ้ยข้างข้างข้างหน้าข้างหน้ากูมีคนวะ เออ มันจกลงจอดตรงนู้นเลย ข้างหน้ากูมีคนยิงกันอะกูกูอยากไปแยมนะเว้ยแต่คือปืนระยะไกลกูมันไม่มีอะ
เออ
เขายิงกันตรงนู้นมันมากเลย กูอยากลองยิงไว้หน่อยดิเหี้ยถ้าฟุกโดนนี่เหี้ยจัดอะสัส ไปไอ้แค่นี้ มันเห็นกูแล้ว อ้าขวดโต๊ด หาหาฟาร์มก่อน แมนถ้ากูล้มหรือว่าอะไรมามามาเก็บเหรียญกูด้วยนะ
อืม
ถ้ากูล้มอะเอาเก็บเหรียญกูด้วย
มึงวิ่งมาใกล้ๆดิเหี้ย
แล้วยังไงขอฟาร์มก่อนไอ้แค่ถ้ากูไปอย่างงี้ตัวเปล่ามันก็แบบ มันไม่ใช่มันไม่ดีเว้ยแต่แค่แบบ
เนี่ย ลงไปช่วยแล้ว
มัน มันไม่มีอาวุธป้องกันตัว ดีอะไรอะไรนะแมน เป็นเสือที่เงียบเหงาดีกว่าเป็นหมาที่เห่าหอนเนี่ย
ใช่
แล้วก็อะไรวะที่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 พูดว่าอะไรนะ ต่อไปเราเจอคน ไม่รู้จักพอเฮียอะไรกูจำไม่ได้ ไอดอลไอดอล
โดยเราเจอคนที่ไม่รู้จักพอ
ต่อให้เราดีพอหรือ
และพอดีอะไรเนี่ย
ต่อให้เราดีพอหรือต่อให้เราพอดีหรือดีพอแต่เจอคนที่ไม่รู้จักพอสักทีกี่ความดีก็ก็ไม่อะไรวะ ก็
ก็ไม่รู้จักพอเปล่า
ไอ้เหี้ยอะไรวะกูจำไม่ได้ กี่ความดีมันก็ไม่พอนะครับวัยรุ่นฝากไว้ให้คิดนะครับ
ที่ความดีมันก็ไม่พอ ฮะ เยี่ยม
มาเอา คน หัวใจ เออ ถามกูใช่ไหม หืม
แมนตายแน่
ผู้หญิง คนหนึ่ง
เชี่ยข้างบนกู
โลกนี้มีคนตั้งมากมายอย่ามาเอา คน
อาคน
หัวใจ ให้จากฉัน
จริงจัง
เลย
อืมลวงแล้ว
จริงอ่ะ
ลวงแล้วลวงแล้ว
คิดเธอว่าสงสาร ผู้หญิงด้วยกัน
กู
คลิปนี้เป็นไปได้อย่างสวยงาม
กูกูไม่
<laughs>
ไม่ตัดได้กูไม่ตัดได้เอาคลิปคลิปนี้ยังเพลง หาตามคลิปเลยกูไม่ตัดจบ
เอ้ย
อะไรปะ
ไอ้เหี้ยมาไงนะ
ไม่ตัด
ได้ไหม
ไม่รู้ไอ้เหี้ยมันยิงกูมาจากตรงไหนไม่รู้
ใช่เนี่ยแหละกูกูเห็นมันขึ้นมาฝั่งนะ
คน รัก ฉัน
ไหนวะ
ข้างหลังข้างหลัง
อยู่ข้างล่างเหรอ
น่าจะน่าจะข้างหลังอะ
มันอยู่ไหนวะ
เออหน้าอะไรก็เจอ
ผู้หญิง คน
ข้างหลังเหรอ
กูรู้แล้วจะกูรู้จะตัดจะรู้แล้วว่าจะตัดปกคลิปไง
โลก มี คนตั้งมากมายอย่า
อะไรวะ
กูจะตัดปกคลิปไงกูรู้แล้วไอ้เหี้ยแมนมันยิงกู
เอา
เนี่ยพอกูลง ถ้าพอกูลงมันยิงกูอีกแกมันอยู่ไหนวะ
มันยิงกูเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ
เนี่ยมันอยู่เนี่ยมันยิงกูเนี่ยไอ้เหี้ยเกือบตายเลย
ไม่มันอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
เฮ้ยเนี่ยนะมันยิงมันยิงอันนี้กูแล้วเนี่ย กูกูเล่นเนินก่อนเล่นเนิน
เฮ้ยใครบินมาหากูอะ
แมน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 ระวังไอ้เหี้ยมันโคตรคมอ่ะ
แตก
ยังคมอ่ะ
ไม่คือตอนนี้มันอยู่ไหนกูอยากรู้
เนี่ยมันยิงแกมันอยู่ไหนวะ
อ๋อมันอยู่บนหินฝั่งโน้นเว้ยไอ้เหี้ย
ตรงไหนวะ ทิศละทิศละ
เออทิศ สามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบ สามร้อยสามสิบเนี่ย ไม่เจอวะ
โลกยัง
หินหน้าต้องหินฝั่งโน้นอ่ะ
มี
เออ
คน
กูรู้ว่าหินฝั่งโน้นนะแต่แต่กูไม่รู้มันอยู่ตรงไหนไง
มากมายอยาก เอา คน
ตรง airdrop อ่ะฝั่ง airdrop อ่ะ
โอเคงั้นงั้นเดี๋ยวกูอ้อมฮะ
ที่จากฉัน
แต่มันดู
แล้
มันอยู่ซอกหินเว้ยถอยถอยแมวแมว
ว
ไม่ไม่สู้อ่ะ ไม่เล่น
คิด
ไม่เล่นอ่ะ
ว่ามัน
อืมอืม
ไม่เล่นเหรอวะ
จะ
อืม แม่งยิงคมเกิน
ไม่เล่นมึงไม่เล่นกูก็ไม่เล่นนะ อ้าแมนมายิงกูอีกแล้ว
ไปกดออกเกม
ยิงกูไม่โดน The Matrix มันอยู่ตรงไหนวะ มันเล่นมันเล่นซอกหินนะ
มันอยู่ตรงหินฝั่งโน้นแต่ว่ามันอยู่ตรงหินเอ้ยโอ้โหนี่ไง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
คนจริง มาเล่นข้างล่างก่อนมาเล่นข้างล่างก่อน เจอคน
อุ้ยแมนแมนแมน คิวจะตาย
กูเจอคน
ก็กูก็ก็มันยิงกูอยู่เนี่ยเพื่อน ที่อะไรวะไม่ยิงคมมากอ่ะ
ฝั่งนี้ไอ้สัตว์ข้างหลังนี่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 แม่งเดี๋ยวแม่งเล่นกูอีกเดี๋ยวระเบิดแม่งเล่นกูอีกไอ้เหี้ยแค้นมากเลยคลิปที่แล้วกูเจอแล้ว
ทิศร้อยห้าทิศร้อยห้า
เจอแล้วเจอแล้วหลังหลังต้นไม้แต่กูเสี่ยวข้างหลังวะไอตัวซอกหินนะ
หลังหินไอ้สัตว์ไม่ใช่หลังไม้
เพื่อนเพื่อนมันอยู่หลังหินเพื่อนมันอยู่หลังหลังต้นไม้ ไอ้เหี้ยแมน
หมดแล้วมันวิ่งลงมาสองตัว
ข้างหลังไม้อีกเนี่ย
ได้
ข้างบนหินเลยข้างบนหินเลย
สิกอดเอา
บนหินเลย
เอามันลัง
บนหินเลยบนหินเลย
หัวใจ
ข้างบนหินข้างบนหินยิงกูอยู่เนี่ย เฮ้ยมึงต้องการเลยวะ เนี่ยมันอยู่มันอยู่ข้างบนหินนะตอนตอนนี้มันรอมันมันรอกูอยู่เนี่ยถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อน ไอตัวตรงนี้หายไปยังวะ แมน
ฮะ
อ้าคน ล้ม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 หนึ่งล้มหนึ่ง ล้มหนึ่งล้มหนึ่งไอแมนล้มแล้วเพื่อน แมนข้างบนหินหนึ่งตัว
มันอยู่ตรงไหนอะ
มึงมาหากูสิ อยู่ข้างบนหิน
มันหินไหนวะ
บนหินนะที่มึงขึ้นไปบัตะเกีย มาหากูข้างบนหินนั่นทิศทิศ เอ็น ดับเบิลยู อ่ะแมนจะไปอย่างนั้นมึงเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ กูเห็นแล้วหลังก็มา
รอไว้รอไว้
กูกดนอนอ่ะ
เอาหลังไอ้เหี้ยแมน อ่าอ่าอ่า เชี่ยมันตะกี้เฉียวหัวแป้งไปหลายนัดมากเลย เฉียวหัวหลายนัดอะแต่ไม่โดนสักนัดอะแต่เฉียวอะ รู้เลยว่าเฉียวอะเอาไว้ตัวนี้ให้ได้อะ หรือว่าแม่งจะถอยวะ แม่งข้างมาวะ ข้างๆมาวะ
แล้วขวามาไงวะ
ข้างๆมาข้างๆมา
มีคนต้องมากมาย
แม่แม่กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วมันลงมามันลงมามันลงมา มันลงมามันลงมามันลงมันลงมันลง
ลงมาหาเราอ่ะ
เออมันลงมันลงมาหินตรงเนี้ยเนี่ยข้างล่างเนี่ย
เห็นละเห็นละ
สองตัวเลย
เอาแม่งเลยเนี่ย
เอาดิ เอาดิเล่นดิ ลงลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่งไอ้เพื่อนเพื่อนมันลงแล้วเหลือตัวข้างบนเหลือตัวข้างบนโดนหัวไปเน้นๆเลย เพื่อนเพื่อนเพื่อนมันล้มแล้วเหลือตัวอีกตัวหนึ่งไอ้ตัวหนึ่ง
นี่นี่นี่อยู่ขวาอยู่ขวา
เอาเอาเร็วเร็วเร็วเลย
มาช่วยกันดิเฮีย
กำลังไปนี่อ่ะวิ่งอยู่ดีอ่ะวัยรุ่นไอ้เพื่อนเพื่อนมันล้มไปอ่ะกูยังไม่ได้ซ้ำเลยแมน สวย
สวยเฮียเลย
มีเหรอมีเหรอ
แม็กหมดไอสัตว์
มาแล้วมาแล้วมาแล้วกูเติมแล้ว
หมด
สวยเอ้ยข้างบนข้างบนมีอีกปะ เหมือนเมื่อกี้กูเห็นสัญญาณสีเหลืองข้างบนนะ
แป๊บนึง ขอรูดของกัน
แป๊บนึงกูรูทของเพื่อนมันกัน
มีการสีเหลืองด้วย
เออมีหมวกสีมีหมวกสามด้วยวะ หมวกสามเฮ้ยหมวกสองเอาหมวกสองดีกว่า หมวกสามแม่งเหมือนจะพังไอ้เหี้ย แม่มันมันขึ้นมันขึ้นเรือหนึ่งคน ขึ้นเรือหนึ่งคน
ครั้งที่ผ่านมา
ปล่อยแม่ง
ขึ้นขึ้นเรือหนึ่งคนนะ
เคยคิดว่า ฟ้าดินใจดำ
เจอแล้วมันส่องกูอยู่
ก็คง ฟ้าแล
โอ้โหโอ้โหไอ้แมนแมนกูล่วงกูล่วงกูล่วงโดนสอยกูแมนแมน
ว่า ใจช้ำ
ปืนปืนปืนในบ้านแมนแมนหิวกูได้หิวกูได้หิวกูได้กูลงหลังต้นไม้กูลงหลังต้นไม้
โอโตใจ
ข้างบนเรือก็มีอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เอ้ย
รักที
หิวหิวได้หิวได้อ่ยู่หลังกูอยู่หลังหินกูอยู่หลังหิน
ผ่านมา
ไอ้เหี้ยแมนล้อมแม่งล้อมเราเต็มเลย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
แมนมันล้อมเราเต็มเลยระวังบนเรือ
ใจ
บนเรือสองตัว
ดำ
บนเรือสองตัว
มึงก็วิ่งมาดิเฮีย
ข้างหลังข้างหลังเราน่ะเห็นปะข้างหลังต้นไม้น่ะมาส่องเราอยู่หลังต้นไม้แมน
เออ
หลังต้นไม้หนึ่งตัวมาส่องเราอยู่ ข้างหลังอะ
ปล่อยแม่งเหรอเฮีย
อ่าเรียบร้อยเฮียเดี๋ยวข้างหลังมาอีก แป๊บนึงแมนแมนอย่าบังอย่าบัง กูหิวเลือดก่อนแล้วกัน
เฮ้ยมีตัวบินมา เวน
จะล่วงจะล่วงแต่ไม่ล่วง
กูกูเนี่ยจะล่วง
แป๊บนึงกูลงไปเสริมกูส่งไปเสริมกันเสริมกัน แป๊บนึงกูลงมาพันยา ลงมาพันยาลงมาพันยา วิ่งไอ้เหี้ยวงบีบ ไอ้เหี้ยแมนปืนโคตรดีดอะ ไอ้เหี้ยแมนไอ้สัตว์บนเรือบนเรือแม่งบนเรือแม่งชิวจัดเลยอะ
หลังที
เจาะหินแต่กเลยไอ้เหี้ย
ผ่าน มา
ไอ้เหี้ยบนเรือแม่งเอากูใหญ่เลย ข้างล่างก็มี แมนแมนเราเราเราลบก่อนเราลบก่อนข้างเราเราแบบ มันก็น่าจะลงมาจากเรือมั้ง น่าจะนะกูใช้คำว่าน่าจะนะ มึงจะเต้นทำไม
หลังที่ผ่าน
เต้นเฮียอะไรกูเพิ่มเลือดไอ้สัส
<laughs> กูเห็นมึงเต้นยิกๆเลยอะ
เคยคิดว่า ฟ้าดินใจ
ไปเลยไอ้สัส
ดำ
วิ่งดีเอเอวิ่งดีเอกูลบกูลบใต้เรือเดี๋ยวมันก็ต้องลงมาเรือเว้ยถ้ามันหิวอะ ข้างหน้ากูเลยเฮียแม่งยิงกันข้างหน้ากูเลย
ขอจงมีฟ้า
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว เจอแล้วแมนกูเจอแล้วกูเจอแล้วต้นไม้แล้วมันก็ไปได้มันขึ้นมันขึ้นมาหมดแล้ว
แนะนำ ว่าไอ้ช้ำ โลโซไทย
เฮ้ยขวามาไงนะ
มามามันมา โดนปืน
โหทั้งหน้าทั้งหลังเลยเฮีย
โอ้ไอ้เหี้ยหัวแตกแมนข้างบนเขาก็มา แมนข้างบนเขา ไอ้เหี้ยข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มา
โหเวน
แม่งคือทำไมเก็บแบบแบบกำลังวิ่งไปมันอยู่ข้างบนเขามันอยู่ข้างบนเขา ยุบวิ่งไปวิ่งแมนมาอุ้มกูหน่อยแมนมาอุ้มกูหน่อย
ยังมามา
อู้อู้อุ้มกูได้ป่ะเนี่ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
รักที่ผ่าน
อ้ากูตาย
มา
เอาเลยแมนกูเชียร์มึงอยู่อีกห้าตัว
แล้ วเคยคิดว่า
ที่หนึ่งที่หนึ่งเว้ยที่หนึ่ง
ฟ้าดินใจ ดำ คงมีฟ้า แนะนำ ว่าไอ้ช้ำ
แบบแบบแบบ
โลโซไทยกา
โหบ้านสองตัวนะแมนมึงเห็นไหมน่ะ
เที่ยว
เห็นอะไรละ
แต่มันไม่เห็นมึงมึงมึงระวังข้างข้างหลังมึงเถอะ
เทร้อน
ระวังข้างหลังมึงเถอะ
เว ลา
โอ้โห
เข้าใจ
ดูดูอุ่นดูอุ่นว่ะเกมเนี้ยเกมนี้ดูอุ่นว่ะ
ฟ้า ชา
เอาเลยเอาเลยแมนแมนเอาดิ
พ่ายแพ้
เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันมาแมนวงวงบีบมันมันมันเอาเกลบอลมันอะ ข้างหลัง แมนแมนมึงระวังก่อนมึงระวังตัวมึงก่อน เอาวะเฮียแมนที่หนึ่งวะจะที่หนึ่งวะวะ เก่งเก่งเยอะปิบเลยนะ
รักที่ผ่านมา
จะที่หนึ่งแล้วไอ้เหี้ย เก็บของกู
เค ยคิดว่า ฟ้าดินใจดำ
มีคนร้องเพลงให้กำลังใจอยู่
<laughs> ได้กำลังใจแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้เป็นคลิปที่อารมณ์ดีที่สุด กูจะเขียนชื่อคลิปว่าคลิปที่
รักที่ผ่าน
คลิปที่อารมณ์ดีที่สุดในโลก
มา
มันไปไหนอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหเวน
โอ้โหโอ้โห
ว่า
โอ้โห
ฟ้าดิน
เชี่ยอะไรนะ
โอ้ โห
ดำ
เฮียยิงหินทะลุเลยสัส แมนลงมาแล้วมึงเข้าวงก่อน
มากูพันยา พันยาสู้ก่อน
ไม่ทันหรอกเยอะกูดิ นิดเดียวเดี๋ยวก็นิ่งเลยเว้ยแมน แมน
ทันดิทันดิ
นิดเดียวเดี๋ยวก็นิ่งเลยเว้ยอ้าแมนหิน
ให้ช้ำ
อ้าเหี้ยอ้าแมน
โดโซเช้า
เรียบร้อย เรียบร้อยไหมครับเอ้ยไม่เรียบวะไม่เรียบวะมาแล้วแมนมันมาแล้ว เฮ้ยมาวะมาวะ
โอ้ยเฮีย
อีกแค่นิดเดียวเองโอ้โห
แม่งไม่ตายจัด
ไอ้เอ้ยแค่นิดเดียวเองแมน โคตรเสียดายเลยวะ
มันตัวข้างบนมันตายแล้วเหรอ
กองบนยังไม่ตายหรอกเออ